มาผ่อกั๋นเจ้า น้องโบจะเคาะออมสิน จะหอมตังค์ได้กี่บาทไปแอ่วน่าน ครับ สวัสดีเจ้าป้อแม่ปี้น้องกู้คน พบกับน้องโบว์โตเต็มวัยแหมแล้ว และนี่คือไปแอ่วกั๋นเต๊อะ ป้อแม่ปี้น้อง วันนี้น้องโบปาป้อแม่ปี้น้องมาแอ่วจังหวัดน่านเจ้า บอกเลยว่า กระเป๋าวันนี้ตบหื้อผ่อ น้องโบตบกระเป๋าผ่อ นี่กระเป๋าตังค์แน่นเวอร์ เพราะน้องโบเคาะกระปุกออมสินมาตะคืนนี้ ฝากถึงสปอนเซอร์ใจดีทุกท่าน แต่คลิปนี้ยังบ่มี <laughs> รถขับจ้างทุกอย่างสามารถเข้าได้นะเจ้า <laughs> ป้อแม่ปี้น้องเอ๋ย ถึงน่านแล้วอยากกิ๋นข้าวมา ปะ แวะร้านแรกก่อน ไปกิ๋นข้าวกั๋นเจ้า ข้าวซอยต้นน้ำเจ้า ป้อแม่ปี้น้องเอ๋ย คนนักเวอร์ มาแล้วเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง ข้าวซอย ข้าวซอยไก่ น่องไก่ เอ้า มาเจ้า หยอกเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง หน้าปูน เขาฮ้องว่าหยัง เกือบบ่ได้กิ๋น ป้อแม่ปี้น้อง น้องมาต๋อนเที่ยงอะ โอ้ จะหมดแล้ว ป้อแม่ปี้น้อง มาจิ้มกั๋นเจ้า น่องไก่ ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตค่ะ น้ำข้าวซอย ป้อแม่ปี้น้อง โอ้ บ่ถ้าจะบ่หันนะ แต่ว่ามันจะมีความใสๆ รสชาติจะมีความแบบ หีบไปผวดจะมีเผ็ดมาเล็กๆ เบาๆ ต๋อนนี้หลังจากกิ๋นข้าวแล้ว ป้อแม่ปี้น้อง ปามาไหว้พระตี้วัดภูมินทร์เจ้า เป๋นวัดตี้มาน่านต้องมาแวะกราบสักครั้งนึ่ง ต๋อนนี้น้องโบได้ปาป้อแม่ปี้น้องมาแวบแอ่วนี่ ซุ้มลีลาวดี ป้อแม่ปี้น้อง แต่ต๋อนนี้แสงมันฟุ้งไปหน้อย เดี๋ยวน้องโบขึ้นรูปหื้อผ่อเจ้า หลังจากถ่ายรูปเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง หมดพลัง ต๋อนนี้ขอมาเติมพลังนี่ก่อน ชานมไข่มุกกับชีสเค้กเด้งดึ๋งเด้งดึ๋ง ป้อแม่ปี้น้อง หอมนุ่มเวอร์ หอม ไป ย่างขึ้นไปเจ้า มากึ่งตางแล้วเจ้า ยังมีแหมกึ่งตาง ป้อแม่ปี้น้องเอ๋ย คอนเซปต์ของร้านหมูกระทะนี่ สำหรับน้องเนาะ ขึ้นไปปุ๊บ เฮาจะหิวปุ๊บ บ่ากองกิ๋นอิ่ม แล้วก็ลงมา เฮาจะผอม เฮาบ่มีทางอ้วน ป้อแม่ปี้น้อง ถึงแล้วเจ้า นี่ ป้อแม่ปี้น้อง มาตี้ไหนก็ต้องกิ๋นเจ้า หมูกระทง หมูกระทะ ปิ้งย่าง ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ต๋อนนี้ต้องกิ๋นแล้ว บ่ไหว บ่ไหว นี่ ชาบงชาบู ผักเต็มโต๊ะ ผักเต็มโต๊ะ หมูสลง หมูสไลด์เจ้า นี่ บางกว่าใจ๋น้อง บอกเลย ป้อแม่ปี้น้อง ต๋อนนี้เกิดเรื่องใหญ่เจ้า <laughs> หมดร้าน เหลือน้องโบโต๊ะเดียว ธัมโมสังโฆสังฆัง สรณังคัจฉามิ จื้อร้านหยังก่อนี่ บาโคนี่ ป้อแม่ปี้น้อง คือคุ้มเลย 179 บาท รวมเครื่องดื่มแล้ว เยี่ยม กราบสวัสดีเจ้า วันตี้ 2 ตี้น่านเนิบๆ อย่างเก่า ป้อแม่ปี้น้องเจ้า วันนี้น้องโบยังอยู่ตี้ในเมืองอยู่ น้องโบจะปามากิ๋นนี่เจ้า โจ๊กซุปกระดูกหมู อยู่ตรงข้ามตลาดตั้งจิตนุสรณ์ ก็ว่าตลาดตั้งจิตตนุสรณ์เจ้า อยู่ตรงข้ามเลย ป้อแม่ปี้น้อง ไป เข้าไปกิ๋นกั๋นเจ้า ได้แล้วค่ะ โจ๊ก ป้อแม่ปี้น้องเหย กิ๋นโจ๊กต๋อนเช้ากับโอวัลตินฮ้อนๆ โจ๊กหอม ป้อแม่ปี้น้อง ละมุน หมูเด้งเจ้า หมดละเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง หลังจากตี้น้องโบไปกิ๋นข้าว ไปกิ๋นโจ๊กตี้กาดมา แต่โอ้ นึกใจ๋ได้ว่าโรงแรมเปิ้นมีอาหารเช้า เพราะเปิ้นได้เอาคูปองหื้อน้องโบต๋อนวา ก็เลยกลับมากิ๋นอาหารเจ๊าแหมรอบเจ้า <laughs> โรงแรมตี้น้องโบพักตะคืน ป้อแม่ปี้น้อง คืนละ 790 คือคุ้ม ป้อแม่ปี้น้อง คือห้องกว้าง สะอาด สะดวกสบายแล้ว อาหารเจ๊าแบบนี้ค่ะ เปิ้นจะจัดหื้อหนึ่งเซตเบาๆ เจ้า <laughs> ป้อแม่ปี้น้อง ความกิ๋นเบรกฟาสต์ ว่ะ ธัมโมสังโฆ อยู่บ้านกิ๋นกะแก๋งหน่อ ยำหน่อใส่น้ำปูเนาะ เปิ้นมีตี้ปาด อี่น้องโบเนี่ยได ตี้จ้อน <laughs> น้องโบเจียว่า ต้องมีคนบ่ฮู้น้องโบแหละ ว่าเปิ้นใจ๊อันนี้ปาด นี่ป้อแม่ปี้น้อง แต่คือน้องโบนอนโรงแรมนี่เจ้า เดอน่านโฮเทล ตี้พักในเมือง ถ้าใผมา น้องโบแนะนำเลยเจ้า ซ่อนเนี่ย หาเจอได้จะแด น้องโบออกจากตั๋วเลข ป้อแม่ปี้น้อง ต๋อนนี้กิ๋นแหมแล้ว ป้อแม่ปี้น้องเอ๋ย น้องโบ สไตล์น้องโบเลย กิ๋นคาวไม่กินหวานไม่ได้นะ น้องโบก็เลยปาป้อแม่ปี้น้องมาแอ่วนี่ บ้านยายพร อ่ะ ผู้เปิ้นฮู้จักเปิ้น บ่แม่นเจ้า เปิ้นจื้อขนมหวานบ้านยายพรเจ้า แล้วเปิ้นยังบ่ได้เปิดประตู๋ฮั้วเตื้อ น้องโบโทรไปเลยเจ้า จะเปิดหรือยังเจ้า เปิ้นว่าเปิดแล้ว เอ๊ะ มาแล้วเจ้า ขนมตี้น้องโบสั่ง ป้อแม่ปี้น้องมาผ่อก่อน คือหน้าต๋าน่ารับประทานเวอร์ ป้อแม่ปี้น้อง อันนี้คือสาคูเจ้า และนี่คือบัวลอย นี่ คือ อื้อหือ นี่ ขนลุก ป้อแม่ปี้น้อง แหมรอบ แหมรอบ หอม หวาน มัน มา ตอนนี้พดมาอำเภอปัวแล้วเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง อยู่ตี้กาแฟไทลื้อ เฮาสามารถพดค่ะ ป้อแม่ปี้น้องเอ๋ย นี่จะเป๋นผ้าซิ่นนะเจ้า เปิ้นจะเอาไว้จะอี้ เรียงกั๋นเป๋นสีสัน แล้วก็จะมีจ้อง ป๊าบ ผ่านออกไปจะอี้ ก็จะมีตูบ มีสะพาน ป้อแม่ปี้น้อง แต่น่านนี่คือภูเขา นี่คือว่าภูเขาใหญ่จริงๆ สวัสดีเจ้า วันตี้ 3 เจ้า ป้อแม่ปี้น้อง บ่าเดี่ยวนี้น้องโบมาเพ่แล้ว โก้งหมายเลข 3 ป้อแม่ปี้น้องจะเห็นว่านี่ บนถนนนี่จะเป๋นแบบ มองดีๆ จะเป๋นหมายเลข 3 ป้อแม่ปี้น้อง เลข 3 นั่นนะ นี่ คนนี้แบบจะมายืนถ่ายแบบนิ่งๆ บ่จะลิด บ่สลิด บ่สลิดรกอะหยังสักอย่าง จะแบบ เอ้ย ไป เดี๋ยวไปถ่ายรูปกั๋นก่อนเจ้า
I mean, what you doing anyway? I'm a renegade, finna penetrate in a race, be my dinner date. I ain't finished weight, I'm a little late, I'm a little overwhelmed. Need a little show and tell. Tell me if you know me well. Hold the bell and Chanel purses out perky.
มาเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง บ่าเดี่ยวนี้น้องโบปาป้อแม่ปี้น้องมานี่ มานี่ หันก่อ บ่อเกลือสินเธาว์ ปะ เอาใหม่เจ้า ป้อแม่ปี้น้อง นี่ อยู่นี่ บ่อเกลือสินเธาว์ ภูเขาหนึ่งเดียวในโลก อ่ะ จะอ่านภาษาอังกฤษหื้อฟัง ก็กั๋วอู้บ่ชัด นี่ บ่อเกลือสินเธาว์ หนึ่งเดียวในโลก ตำบลบ่อเกลือใต้ อำเภอบ่อเกลือ จังหวัดน่านเจ้า นี่ เปิ้นก็จะมีผลิตภัณฑ์ต่างๆ ขาย บ่ว่าจะเป๋นเกลือขัดผิว ยาสีฟัน ยาสีเขี้ยวของเฮา ไป เดินเข้าไป นี่ป้อแม่ปี้น้อง อันนี้คือเกลือ นี่เจ้า มีเป๋นโอะโอะจะอี้เลย นี่คือโอะโอะ ป้อแม่ปี้น้อง น้องต้องมีรูปภาพคู่กับเกลือ ป้อแม่ปี้น้อง นี่ นี่เกลือโอะโอะ โอะโอะเลย ป่ะ ป้อแม่ปี้น้อง ต๋อนนี้น้องโบก่ำลังจะปาป้อแม่ปี้น้องย่างไปตังในบ่อเกลือเจ้า เพราะป้าเปิ้นว่า เดี๋ยวก่อน น้องโบอี เนี่ยเจ้า เพราะว่าตะกี้ปี้เปิ้นบอกว่า จะมีบ่อเกลือ 800 ปี๋ ซึ่งยาวนานมาก อู้แล้วขนลุก ป้อแม่ปี้น้องเหย นี่เจ้า ป้อแม่ปี้น้อง อันนี้เป๋นบ่อเกลือ 800 ปี๋ เดี๋ยวน้องโบปาขึ้นไปผ่อตังบน ลึกเวอร์ ต๋อนนี้น้องโบก่ำลังปาป้อแม่ปี้น้องมาทำสปาเกลือเจ้า เปิ้นจะมีอยู่สองแบบ คือแบบแจ้เท้า 199 บาทต่อคน คือจะแจ้เมินเลยประมาณ 30 นาที แต่แหมแบบนึ่งคือน้องโบทำแหมแบบนึ่ง แจ้ตวย ขัดตวยอย่างเงี้ย เพราะว่า สุมาเต๊อะป้อแม่ปี้น้อง ส้นเท้าน้องโบคือว่า ปาดหยาบกร้านบอกอี้เลย ป้อแม่ปี้น้อง 300 บาท ป้อแม่ปี้น้อง นี่ตอนนี้จะมาขัดผิวเจ้า สูตรขมิ้นนะเจ้า น้องโบขออภัยในความแข้งใหญ่ขาใหญ่ขาหลวงนี่ตวยป้อแม่ปี้น้อง เดี๋ยวขัดมาขาวจั๊วะ ล่าสุดเจ้า พดน้ำตกสะปัน ป้อแม่ปี้น้องเฮ้ย จั้นแรกเดินไป 150 เมตร บนสุดเนี่ยประมาณกี่เมตร ปะ เอาเป๋นว่าป้อแม่ปี้น้องบ่ฮู้กี่เมตร แต่ฮู้ว่าอันละอยู่เจ้า บนสุดน่าจะ 800 เมตร ป้อแม่ปี้น้อง ปะ เดี๋ยวขึ้นไปกั๋น บ่ฮู้น้องโบจะตึกจั้นหยัง เฮ้ย โอ้โห ป้อแม่ปี้น้อง ตะกี้น้องย่างสวนกับปี้เขาตี้เดินขึ้นไปแล้ว เปิ้นบอกว่าน้องโบมาประมาณแบบ 4 กิโล 4 กิโล
4 กิโล
ถึงจะไปถึง เปิ้นบอกว่าสวยมาก สมคำล่ำลือ แต่ไก๋ แต่แล้วป้อแม่ปี้น้อง ไป เฮ้ย โหยหาความรักความเมตตา ไปป้อแม่ปี้น้อง ไปป้อแม่ปี้น้อง เดินระวังระวังนะเจ้า สู้ไม่สู้ สู้ ไป โต โต โอ้ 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 กอย น้องกอย ไป ป้อแม่ปี้น้องเจ้า น้องโบต้องกล่าวคำว่าขอสุมาตวย น้องโบบ่สามารถขึ้นไปถึงได้ป้อแม่ปี้น้อง คือใค่หื้อส่องหลังกำ เปียะ ปันเปิ้นอาบน้ำ เอาจริงแต่ปี้เปิ้นบอกว่า งามสมคำล่ำลือมาก คนตี้เปิ้นไปถึงเนาะ แต่ว่าน้องโบขอสุมาตวยเจ้า แข้งน้องโบสั่นเนี่ย ดึง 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 อี้เลย เดี๋ยวกว่า แล้วรถเป๋นคลัตช์ป้อแม่ปี้น้อง ย่ำไปเดี๋ยวแข้งจะสั่น โอ้ ก็เลยว่า ไป ไป เดี๋ยวน้องโบปาไปแอ่วตี้อื่นต่อเจ้า และตอนนี้เจ้าป้อแม่ปี้น้อง น้องโบอยู่ตี้ หยุดเวลาคาเฟ่ ไป สวยไม่พอ แต่วิวภูเขาสวยมากป้อแม่ปี้น้อง ตอนนี้ถึงตี้พักแล้วเจ้าป้อแม่ปี้น้อง คืนนี้เป๋นคืนตี้ 3 ตี้น้องโบนอนน่าน และวันนี้น้องโบนอนแถวบ่อเกลือ ตี้พักนี่ตรงข้ามบ่อเกลือเลยป้อแม่ปี้น้อง จื้อภูพิงหมอก แล้วต้องรีวิวตี้พักป้อแม่ปี้น้อง คือน้องโบชอบเลย ประทับใจ 800 บาท ปะ เข้าไปผ่อเจ้า เปิดประตูเจ้า ว้าบ ปะ อันแรกเลย เฮาจะปะห้องน้ำ อ่ะ เปิดไฟ เปิดไฟ อันนี้ห้องน้ำป้อแม่ปี้น้องเหย มาตังนี้ หา มาตังนี้ก่อน นี่ มีแอร์นะเจ้า ห้องนี้ตี้น้องโบจองไว้ แล้วก็จะมีตรงนี้จะเป๋น มีไดร์เป่าผม มีตู้เย็น มีอย่างอี้ ไปข้างหลัง หลังห้องป้อแม่ปี้น้อง นี่ หลังห้องก็จะมีโต๊ะนั่งจะอี้ และส่วนนี้เฮาก็สามารถไป โอ้โห นี่น้ำไหลมานะเนี่ย อะไรเนี่ย ป้อแม่ปี้น้อง แล้วที่สำคัญป้อแม่ปี้น้อง อันนี้น้องโบแบบประทับใจเลย ปกติหมูกระทะมาพักโฮมสเตย์ มาพักดอย มาพักอะหยัง หมูกระทะจะขายเป็นชุดเป็นชุด แต่ที่นี่ฉีกมาก จัดไปเลยเจ้า เป็นบุฟเฟ่ต์หัวละ 189 บาท ไป เดี๋ยวตอนนี้น้องโบขอพัก แล้วเดี๋ยวไปกิ๋นบุฟเฟ่ต์หมูกระทะด้วยกั๋น ไปเลย มาค่ะป้อแม่ปี้น้อง ตะกี้บอกว่าจะว่าไปกิ๋นหมูกระทะเลย แต่อดใจ๋บ่ได้เจ้า เปลี่ยนครัวมาเล่นน้ำตก เพราะนะเจ้า ไปหมด แต่ตี้พักเฮามีน้ำตก ป้อแม่ปี้น้องเหย มีเปลในน้ำ อาจจะภาพสั่นหน้อย ป้อแม่ปี้น้อง เพราะว่าจะย่างลง นี่ ไป น้องโบปาไปนอนเปลตวยกั๋น นับช่วงเวลาต่อจากนี้ <laughs> ป้อแม่ปี้น้อง หมูกระทะสิ นี่ค่ะ เบาๆ ป้อแม่ปี้น้อง อู้หู เธอเห็นจิ๊นหมูนั่นไหม และนี่คือวิวตี้เฮานั่งกิ๋นหมูกระทะวันนี้ ป้อแม่ปี้น้อง สายน้ำไหลผ่าน มีแสงฟงแสงไฟ สวัสดีเจ้าวันตี้ 4 ด้วย โอวัลตินแก้วนี่เจ้า ป้อแม่ปี้น้อง จิบโอวัลติน จิบกาฟงกาแฟชิวๆ เจ้า ป้อแม่ปี้น้อง นั่งไปแบบนี้ มากิ๋นข้าวเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง ข้าวตงข้าวต้มนี่ มีหอมเตียม มีผักขึ้นซงขึ้นซ่าย ไส้กงไส้กรอก ไข่ ป้อแม่ปี้น้อง ต๋อนนี้น้องโบอยู่ตี้จุดชมวิว 1715 อู้ ต๋อนนี้น้องโบได้ฮับเถิงความเย็น เถิงไอหมอก เพราะว่ามันสูง ป้อแม่ปี้น้องเหย ไป ป้อแม่ปี้น้อง เดี๋ยวไปผ่อวิวภูเขากั๋น อุ้ย หนาว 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 ขึ้นมาทันต๋ายเนี่ย ป้อแม่ปี้น้องเจ้า ผ่อวิวค่ะ นี่คือวิวภูเขาตี้แทรกซ้อนกั๋นไปจะนี่ แบบ อื้อหือ ท้องฟ้าและภูเขา นี่ ตรงนี้เป๋นจุดเช็คอิน ป้อแม่ปี้น้อง 1715 อุทยานแห่งชาติดอยภูคา และต๋อนนี้ป้อแม่ปี้น้อง น้องโบปาป้อแม่ปี้น้องมาแวะชมจิบชาจิบน้ำเบาๆ ตี้ภูลังกา จังหวัดพะเยา และน้องโบก่ำลังจะเดินทางกลับเจียงฮายแล้วเจ้า อีด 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 สำหรับทริปนี้น้องโบต้องลาไปเพียงเต้าอี้ก่อนเจ้า ถ้าเกิดว่าไปแอ่วกั๋นเต๊อะ รอบหน้าจะหื้อน้องโบไปแอ่วตี้ไหนแหม รอเคาะออมสินรอบหน้าเจ้า ขอเวลาฮอมตังค์ หรือใครสนใจ๋อยากเป๋นสปอนเซอร์น้องโบ บ่ว่าจะอะหยังทุกสิ่งทุกอย่างได้หมด Open Welcome Welcome Come on Come on Come on ค่ะ ป้อแม่ปี้น้องเหย สำหรับคลิปนี้น้องโบต้องลาไปเพียงเต้าอี้ก่อนเจ้า ฝากไปกด Subscribe ใน YouTube หื้อน้องโบตวย กดติดตามทุกช่องทางตี้ขึ้นหื้อตรงนี้ตวยเลยเจ้า สำหรับคลิปนี้ลาไปเพียงเต้าอี้ก่อนเจ้า ปะกั๋นใหม่คลิปหน้า สวัสดีเจ้า กดกระดิ่งตวยเลยเจ้า